สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม TK24-23 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอความก้าวหน้าของ Smart Meter Electric ค่ะ หนูจะพูดจากจุดเริ่มต้นของชิ้นงานนี้ก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นน่ะมันมาจาก ไอ้ฤดูร้อนที่ผ่านมาปี 67 นี่เลยค่ะ ประเทศไทยเราอ่ะมีอากาศร้อนมาก อุณหภูมิอ่ะพุ่งสูงไปถึง 42 องศา แล้วพอมีอากาศร้อนมากๆอ่ะ คนเราปกติก็จะทำอะไรให้มันเย็นๆใช่ไหมคะ อย่างเช่น การเปิดแอร์ เปิดพัดลม บ้านหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แล้วหนูก็เชื่อว่าบ้านพี่หลาย ๆ คนก็เป็นเหมือนกัน อย่างบ้านหนูอ่ะ เปิดแอร์ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเช้าของอีกวัน หรืออาจจะมากกว่านั้นเลยก็ได้ แล้วผลที่ตามมาก็คือบิลค่าไฟของเดือนนั้นๆนะคะมันพุ่งสูงขึ้นมาก จากที่เคยจ่ายแค่2-3 พันก็ up เป็น4-5 พันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วช่วงเวลานั้นมันก็ประจวบกับที่มีโครงการต่อกล้ามาพอดี แล้วก็เลยได้ไปคุยกับสถานประกอบการว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันว่า เราไม่รู้ค่าไฟก่อนที่บิลค่าไฟมันจะมาจริง ๆ ก็เลยได้พัฒนาเป็นตัว Smart Meter Electric ค่ะว่าเราอยากจะรู้ค่าไฟก่อนที่บิลค่าไฟจะมา แล้วก็เพื่อที่เราจะได้เอาไปวางแผน ระมัดระวังในการใช้ค่าไฟมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่เราใช้ในหลักๆนะครับ ตัวแรกที่ผมจะบอกก็คือตัวนี้ตัววัดกระแสไฟนะครับ จะทำหน้าที่วัดกระแสและแรงดันนะครับ ส่งไปยังไมโครคอนโทรลนะครับผมก็จะใช้เป็นตัว ESP 32ตัว ESP 32เนี่ยก็จะทำการประมวลผลและส่งไปยัง จอทัชสกรีนนะครับ TFT ครับ แล้วก็จะส่งไปยังแอปพลิเคชันนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีฟังก์ชันในการเปิดปิดระบบไฟเนาะ ผมก็จะเอาตัวนี้ SSR นะครับผมใช้เป็นตัวที่ว่าในการตัดไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวสีดำๆตัวนี้จะเป็น regulator นะครับ จะเป็นตัว เรียกว่าแปลงไฟ AC เป็น DC นะครับ เพื่อทำการเลี้ยงทั้งบอร์ดนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานโมดูลนาฬิกานะครับ
ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของชิ้นงานนะครับไอตัว Smart Meter Electric ของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่แสดงค่าต่างๆ ทางไฟฟ้าครับไม่ว่าจะเป็น กำลังไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า หรือว่ากระแสไฟฟ้า แล้วก็ ออกมาเป็น unit แล้วเอา unit เนี่ยไปคำนวณเป็นค่าไฟฟ้า ในเวลานั้นๆครับ และส่วนของจอของตัวเครื่องเราเนี่ยจะเป็นจอ touch screen เพื่อให้เราเนี่ยสามารถดูค่าต่างๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ และยังสามารถใช้เป็นบนแอปพลิเคชันได้ด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นการทำงานของ ตัว หน้าจอของแสดงผลของเรานะครับ จะแสดงผลค่าวัตต์ค่าโวลต์ค่าแอมป์แล้วทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นค่า unit ที่เราใช้ทั้งหมด ข้างล่างก็จะเป็นค่าไฟฟ้าที่เราใช้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเหตุขัดข้องอะไรครับ ก็กดที่ Contact ก็จะเป็นข้อมูลติดต่อของทางพวกเรานะครับ ต่อไปเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นตัวแสดงกำลังไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า ค่า unit ทั้งหมด แล้วก็ค่าไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว limit ที่เราตั้งไว้ให้ แจ้งเตือนกับทางผู้ใช้ว่า เราใช้ไฟฟ้าเกินแล้วครับ ข้างล่างก็จะเป็นกราฟแสดงการใช้ไฟฟ้าครับ เราจะสามารถดูได้แบบ real time เลยครับ ไอตัวเนี้ยสามารถจุได้ ดูย้อนหลังได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าการตั้งค่านะครับ เราสามารถตั้ง limit การใช้ไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ตั้ง วันเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาจดมิเตอร์ได้ครับ หรือว่าจะเปลี่ยนวันเวลาในกรณีที่เกิดเหตุขัดข้องทางไอตัวเวลาตรงนี้ครับ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นตัวตัดระบบอัตโนมัตินะครับ ใน เหตุที่ว่าหากไฟตกไฟเกินเนี่ย ไอตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะตัดการทำงานไม่ให้ ไอ ตัวอุปกรณ์ในสำนักงานเนี่ย เกิดอันตรายได้ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นระบบ เปิดปิดของระบบไฟฟ้านะครับ ถ้ากดปิดเนี่ยไอตัว Solid State เนี่ยก็จะตัดการทำงานครับ
ต่อไปจะเป็นจุดเด่นนะครับ ความสะดวกสบายในการใช้นะครับ เราก็จะมีการเก็บข้อมูลและสามารถส่งเข้าไปในโทรศัพท์ เราสามารถดูได้ตลอดเวลาเลยครับ นี่คือความสะดวกสบาย ส่วนการวิเคราะห์และรายงานผลนะครับ ทาง Smart Meter เราเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ผลและส่งไปยังแอปพลิเคชันได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามารถเก็บผลในนี้ไปทำการวางแผนในการใช้ค่าไฟในเดือนถัดไปได้ครับ การป้องกันระบบไฟฟ้านะครับ ตัวเราจะมีการตัดระบบไฟเนาะที่เห็นว่าจะมี สองขีดข้างบนที่ว่าเป็นตัวสไลด์ อันนั้นคือถ้าหากไฟมัน เกินหรือว่าต่ำกว่าปกตินะครับ เขาจะทำการตัดระบบไฟเองอัตโนมัติเลยครับ ถ้าเราเปิดทำงานไว้อยู่
ส่วนความก้าวหน้านะครับก็จะเป็นการที่ได้ออกแบบลายวงจรแล้วก็สั่ง ทำแผ่น PCD เอ้ย PCB ครับ แล้วก็ นำมาประกอบทดสอบการทำงานของอุปกรณ์ครับ แล้วก็จะมีเป็นการส่งข้อมูลไปแสดงผลที่แอปพลิเคชันครับ ส่วนปัญหาและอุปสรรคนะครับ ก็จะเป็นไอ้เจ้าตัว solid state เนี่ย เมื่อ มันเกิดความร้อนเมื่อใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่แบบว่า ใช้กำลังที่แบบสูงมากครับ ส่วนการแก้ไขปัญหาก็จะเป็นการนำ magnetic มารับภาระแทนเจ้า solid state ครับ อีกปัญหาหนึ่งก็เป็น อีกปัญหาหนึ่งก็จะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ต ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็จะไม่ได้ใช้ฐานเวลาจากอินเทอร์เน็ตได้ครับ มันทำให้การคำนวณหาค่าไฟ เกิดการผิดพลาดได้ประมาณนี้ครับ ส่วนการแก้ไขปัญหาในจุดนี้ก็ จะนำเจ้าโมดูลถ่านเนี่ยมาเลี้ยง IC นาฬิกาครับ เพื่อ มันก็จะทำให้สามารถ คำนวณค่าใช้จ่ายได้ก็ต่อเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็เป็น ปัจจุบันเนี้ยตัว Smart Meter Electric ของเรานะคะดำเนินการมาถึงการประกอบทดลองแล้วก็ดีไซน์ชิ้นงานค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปทดสอบการติดตั้งจริงในสถานที่จริง แล้วก็ได้มีเวลาในการเก็บข้อมูลระยะสุดท้ายก่อนที่จะส่งให้สถานประกอบการด้วยค่ะ ทางทีม TK 24-23 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญกรรมการครับ
โอเค เกือบเสร็จหมดแล้วเนาะไปที่หน้าปัญหาเลยแล้วกันเดี๋ยว ช่วยตรงปัญหาให้ ปัญหาคือกรณีไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็จะแต้มเวลาไม่ได้ถูกไหม นี่คือสิ่งที่เรากลัวอยู่ เราก็เลยบอกว่าชุดของเรามี Real Time Clock คือ RTC ใช่ไหมเราก็เลยจะเอาถ่านมาเลี้ยงเพื่อให้มันเก็บเวลาตรงนี้
ครับ
เนี่ยปัญหามันอย่างนี้เว้ยเก็บอะ มันก็จะเก็บอยู่ที่ตัวเองไง และเวลาอินเทอร์เน็ตกลับมาแล้วไงต่อ
น่าจะเป็นการกลับไปอิงตามของฐานอินเทอร์เน็ตนะครับ
งี้มองภาพงี้นะช่วงที่ไม่มีเน็ตความหมายคือมันก็จะสแตมป์เวลาไว้ที่ตัวเอง สมมติเน็ตมันหายไปชั่วโมงหนึ่งอะ แปลว่ามันต้องสแตมป์เวลาตัวเองเป็น1ชั่วโมงเรื่อยๆถูกปะ คิดภาพตามพี่ทันไหม
ครับ
ทีเนี้ย ตอนคือฐานข้อมูลทั้งหมดของเราอ่ะมันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นึกออกใช่ไหมตอนเนี้ย1ชั่วโมงที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะมันไม่สามารถเอาข้อมูลไปฝากที่ไหนได้ไง ต่อให้เรามี real time clock เห็นปะคือมันได้แค่สแตมป์เวลาไว้ที่ตัว controller แต่พอมันสแตมป์เสร็จทำไงอ๋อแล้วฉันจะไปส่งที่ไหนนึกออกปกติคือเราอ่านมาปุ๊บเราส่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์อ่านปุ๊บส่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม แต่ตอนนี้พออินเทอร์เน็ตไม่มีเราอ่านจาก Data มาตอนเนี้ยไฟเท่าไหร่ปุ๊บเราเอา real time clock มาแปะเสร็จปุ๊บยังไงต่อแล้วมันก็ต้องงงดีว่าจะไปส่งที่ไหน คิดภาพตามทันไหม
ครับ
ทันปะทันปะ มันจะคอขวดตรงนี้อยู่ดีเข้าใจป่ะต่อให้เอา real time clock มาใช้ดังนั้นวิธีการที่เขาจะฮิตมากๆ
ครับ
คือมี 2 วิธี วิธีแรกคือ รู้ป่ะ <laughs> วิธีแรกคือเขาจะแพ็คก้อนนี้เก็บไว้ที่ตัวเองบนตัว controller ซึ่งไม่แนะนำเว้ยเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะหลุดไปนานเท่าไหร่สมมติมันหลุดไปชั่วโมงนึงอ่ะมันก็ต้องแพ็คตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันเสี่ยงที่ตัว controller มันจะค้างงงไหม
เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมดังนั้นวิธีแก้ของตัวนี้เขาเลยไป solution ที่ 2 คือหาฮาร์ดแวร์บางตัวเพิ่มขึ้นมาเก็บหน่วยความจำตรงนั้น เช่น SD card micro SD card พวกนี้ ความหมายคือช่วงที่อินเทอร์เน็ตมันหลุดความหมายคือไงมันก็ต้องเข้ามาที่โปรแกรมอีกชุดหนึ่งที่มันมองภาพโปรแกรมง่ายนะเช็คก็ได้ว่าอินเทอร์เน็ตไม่มาพออินเทอร์เน็ตไม่มาคือไป stamp data และ stamp เวลามาแล้วเก็บไว้ที่ SD card พออินเทอร์เน็ตกลับมาความหมายคืออะไร ดึงข้อมูลทั้งหมดของ SD card ออกมาแล้วแพ็คส่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์อันนี้คือวิธีแก้
ครับ
เห็นไอเดียหรือเปล่าครับ ดังนั้นถ้าเอาไอเดียตรงนี้ณปัจจุบันยังไม่ต้องใช้ยังไม่ต้องทำในโครงการก็ได้นะ
นี่
แต่มองเป็น solution ถ้าจะขายเรามองขายเป็น solution ให้กับลูกค้าได้ว่าเนี่ย เซตแบบนี้ราคา A สมมติเซตนี้นะราคาขายลูกค้า 500 บาท แต่ข้อเสียคือเน็ตหลุดปุ๊บ คุณไม่เห็นข้อมูลนะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือมีตัวนี้แล้วก็ถ้าเน็ตหลุดคือไม่มีปัญหาก็ขายอีกราคาหนึ่งก็ได้เห็นปะลูกค้าบางคนเขาไม่ซีเรียสโอ้ผมหลุดแป๊บเดียวผมไม่ได้ส่งผลกับเงินค่าไฟผมหรอกอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ซีเรียสไงดังนั้นเราสามารถเลือก solution นี้กับลูกค้าได้
ไอแต่ว่าถ้าสมมติถ้าเป็นไอตัวเน็ตหลุดแล้วแบบมันเขาไม่ได้สนใจเนี่ยมันจะเหมือนไป ไม่ได้สามารถเก็บ คำนวณเป็นค่าไฟให้แบบตรงกับค่าที่มิเตอร์อยู่ครับ
ใช่ถูกต้องครับมันก็จะคำนวณแต่มันไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นนึกออกปะสมมติมันหลุดไปชั่วโมงนึงมันอาจจะ5 บาทอะ นึกว่าเราซีเรียสปะค่าไฟไม่ตรงแค่5 บาทนึกถึงความเป็นจริงนะเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าแบบ1 ชั่วโมงมันผลกระทบสัก10,000เนี่ยค่าไฟเนี่ยจะซีเรียสละถูกไหมดังนั้นเราต้องมองโจทย์กลุ่มลูกค้าเราให้ออกก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้ของเรากลุ่มลูกค้ามันคือใครถ้าเป็นแค่ครัวเรือนธรรมดาเนี่ยเขาไม่ซีเรียสขนาดนั้นแต่ถ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันไปอยู่ในอุตสาหกรรมโรงงานขนาดใหญ่ที่ใช้ไฟอ่ะไอเนี่ยจะต้องน่าคิดละเพราะ1ในชั่วโมงเขาอาจจะตีเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากถูกปะดังนั้นเราต้องตั้ง target ลูกค้าของเราตรงนี้ก่อนแต่พี่มองว่าโจทย์ของเราน่าจะเป็นแบบลูกค้าคนทั่วไปใช่ไหมท
ครับ
ี่สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ดังนั้นอาจจะตั้งตัวกำลังจะถามต่อเลยว่าเนี่ยมันเสร็จเกือบหมดแล้วถ้าสนใจจะทำขายคิดว่าราคาต่อชุดเท่าไหร่คิดว่ายัง
อันนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ
ลองคิดเผื่อไว้เฟสอนาคตเฟสรอบหน้าเดือนตุลาที่มา present ก็ได้นะครับว่าถ้าเราจะขายชุดนี้
ได้ครับ
ขายกี่บาทนะครับเนาะปัจจุบันแอปที่ run อยู่ run บน Blynk ใช่ไหมแล้วเวลา user ซื้อไปสมมติเราเอานี้ขายบน Shopee ถ้าว่า user ต้องส่งอีเมลมาให้เราเหรอเราพอจะมีวิธีจัดการให้มันขึ้นระบบเองเลยได้หรือเปล่านะครับปรึกษาพี่พิกได้นะพี่พิกรู้วิธีครับ โอเคที่ประมาณนี้ครับ
พี่มีคำถามหนึ่งครับ
ครับ
ไอ แอปเราคำนวณค่าไฟ ต่อเวลาที่เรา up ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นอิงจากไอเวลาตัวนี้
อ่ะครับผม
แล้วก็มาคำนวณกับไอค่าไฟ unit
และตัวค่าไฟที่เป็น unit นะครับเราเอามาจากตรงไหนครับเป็น fix หรือว่า
ก็เป็นคำนวณจากตัวที่วัดกระแสที่มันโชว์ขึ้นมาครับ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงค่าไฟต่อ unit ที่เราเอามาคูณตัว unit นะครับ
อ๋อ เราจะเป็นการ อัปเดตที่ระบบอะครับ มันจะมี ส่วนของหน้าการตั้งค่าของตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีสามารถการตั้งได้ว่า1 unit เนี่ย มันเท่ากับกี่บาทอะไรเงี้ยครับ ก็จะให้มันไป ส่งข้อมูลเข้าไปตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ประมวลผลให้เอง
โอเคก็อัปเดตตามการไฟฟ้า
ครับ
นั่นเลยโอเคขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้บอกว่าตอนนี้ขั้นต่อไปก็คือเรื่องทดสอบดีไซน์ติดตั้ง ใช่ไหมฮะแล้วอันนี้คือ ทดสอบดีไซน์ติดตั้งแล้วยังนะ
อันนี้ยังครับ อันนี้เป็น ทดสอบเบื้องต้นเฉยๆเหลือแค่ใส่เป็น กล่องให้มันดูมีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็เอาไปติดตั้งทดลองครับ เก็บข้อมูลอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคของคุณก็จริงๆน่าจะเหลืออีกไม่เยอะว่าถ้าตัวระบบมันเรียบร้อยผมคิดว่าส่วนที่เหลือน่าจะไม่เยอะแล้วผมคิดว่าคุณไปให้เวลากับในเรื่องการ
ส่วน เก็บข้อมูล
คำนวณต้นทุนแล้วก็ลองดูว่าถ้าจะ up scale ทำเป็น product ในอนาคตอะมันจะต้องทำยังไงมันควรจะมีข้อมูลอะไรที่ให้กับลูกค้าบ้างหรืออย่างแบบบางส่วนเนี้ยอาจจะทำรอไว้เลยว่าเป็น ถ้าเป็นสำหรับขายมันควรเป็นยังไงอย่างเช่นแบบตัว contact เนี้ยมีปัญหาแล้วต้องติดต่อก็สมมติลูกค้าซื้อไป100คนเขาก็ไม่ควรกดเข้าไปแล้วเจอผู้คน4คนแล้วโทรหากันทุกคนใช่ไหม มันก็แบบคุณอาจจะต้องทำคู่มือหรืออะไรขึ้นมาเนาะถ้าจะอยากให้มันเป็นสิ่งที่พร้อมขายหรือพร้อมแบบ ขยายผล up scale ไปต่อได้ครับก็ระหว่างเนี้ยมันเหลือเวลาอีกค่อนข้างเยอะเนาะถ้างานเรื่องของการพัฒนา Product คุณน้อยแล้วก็ไปดูเรื่องนั้นแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือทำเรื่องนั้นให้ดีแล้วมันจะได้เป็นอะไรที่มาประกอบกันได้ตอนตุลาครับ
เคครับงั้นก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ปิดไฟให้ด้วยปิด